วันนี้เราก็จะมาทำเรื่องเมื่อฉันเจอผีในบ้านผีสิง ไปดูกันเลย บ้านผีสิงในที่สุดก็เจอหามาตั้งนานแล้ว แต่ฉันกลัวนี่นา งั้นลองเข้าไปดูก่อนดีกว่า นั่นมันผีโครงกระดูกนี่นา ถ้ามันวิ่งได้ฉันจะวิ่งไปนะ เรามาดูในตัวบ้านดีกว่า ลองขึ้นไปดู มองเห็นเมืองได้ด้วย ผีโครงกระดูกไม่เจอตรงนี้ได้ไงวิ่งก่อน น่ากลัว โคตรน่ากลัวเลย ถ้าใครชอบวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บายบาย ถ้ามีเสียงแปลกๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ